ทุกคนอยากรู้กันไหมคะว่าเครื่องแฟกซ์ทำงานกันยังไง ค่ะ หนูเมธยาดีวันนะคะ เลขที่ สิบเอ็ด คอมพิวเตอร์ ซี อี ดี ค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่อง fax machine นะคะ ว่าความเป็นมาเป็นยังไง แล้วน้องทำงานยังไง ก็ถ้าพร้อมที่จะฟังเรื่องที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระแล้วเราก็ไปรับชมพร้อมกันค่ะ ค่ะ เราต้องมาทำความรู้จักกับเครื่องแฟกซ์หรือว่าเครื่องโทรสารก่อนนะคะ ว่ามันคืออะไร ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งค่ะ ที่ไว้ใช้ส่งเอกสาร ข้อความหรือว่าภาพวาดต่างๆ คือจะส่งสัญญาณโทรศัพท์ไปยังเครื่องหมายปลายทาง ซึ่งสามารถที่จะพิมพ์ออกมาเป็นสำเนาเอกสารที่เหมือนต้นฉบับได้แบบทันทีค่ะ ก็และทุกคนทราบกันไหมคะว่าทำไมเครื่องแฟกซ์มันถึงชื่อว่าเครื่องแฟกซ์ เข้าสู่ช่วงเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนทราบกันไหมคะว่าทำไมเครื่องแฟกซ์ถึงเรียกว่าเครื่องแฟกซ์ ก็เพราะว่าเป็นคำย่อของภาษาอังกฤษค่ะ ที่จะพูดว่า
Facsimile.
นั่นเองนะคะ ซึ่งมาจากภาษาลาตินค่ะ ที่จะแยกเป็นคำว่าแฟกซ์กับคำว่า simile นะคะ ซึ่งมันจะหมายถึงทำให้คล้ายคลึงหรือว่าการทำสำเนานั่นเองนะคะ ค่ะ ก็กลับเข้าสู่ช่วงปกติได้ค่ะ
ค่ะ เรามาต่อจากเมื่อกี้กันนะคะ จากที่ว่าเครื่องแฟกซ์คืออะไร คือเครื่องแฟกซ์เนี่ย ก็คือเครื่องโทรสารที่ไว้ใช้ส่งเอกสาร ข้อความหรือว่ารูปภาพต่างๆ ผ่านสัญญาณโทรศัพท์ไปยังเครื่องหมายปลายทาง ซึ่งสามารถพิมพ์ออกมาเป็นสำเนาเอกสารที่เหมือนต้นฉบับได้ทันท
ขอแทีรกเกร็ดความรู้รอบสองนะคะ
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเครื่องแฟกซ์จะไม่เป็นที่นิยมแล้ว แต่ถ้าข้ามไปในยุค แปดสิบ เครื่องที่สามารถส่งเอกสารข้ามทวีปนี้ได้ ถือเป็นที่นิยมมาก จนหลายคนคิดว่าเครื่องนี้ถือกำเนิดขึ้นมาในยุคนั้น แต่ความจริงแล้วไอเดียของเครื่องแฟกซ์มีมาตั้งแต่สมัยทศวรรษที่ สิบเก้า และคนที่จดลิขสิทธิ์เครื่องแฟกซ์เครื่องแรก ก็คืออเล็กซานเดอร์ เบน นักประดิษฐ์ชาวสกอตแลนด์ คนนี้นี่เองที่ทำให้เรามีเครื่องแฟกซ์ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าเครื่องแฟกซ์เครื่องแรกถูกใช้มาก่อนที่โทรศัพท์เครื่องแรกจะถูกนำมาใช้บนโลกนี้ซะอีกนะคะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงความเป็นมานะคะ ที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปที่ว่าผู้ผลิตคนแรกและเป็นผู้คิดค้นก็คือ คุณอเล็กซานเดอร์เบนที่เป็นชาวสกอตแลนด์ค่ะ ถัดมาในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ เครื่องแฟกซ์เริ่มใช้งานกันอย่างแพร่หลาย ที่จะเน้นส่งข่าวสารทางโทรเลขค่ะ และในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เครื่องแฟกซ์ถูกใช้งานกันอย่างกว้างขวางในทางธุรกิจ สุดท้ายในปี หนึ่งเก้ เก้าสิบ เครื่องแฟกซ์กลายเป็นมาตรฐานการสื่อสารทางเอกสารไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะได้รับความนิยมน้อยลง เนื่องจากมีการใช้เมลและระบบออนไลน์เข้ามาแทนค่ะ ถัดไปเราจะมาดูส่วนประกอบหลักกันนะคะ ลำดับแรกจะเริ่มต้นด้วยตัวสแกนเนอร์ค่ะ มีไว้สำหรับอ่านข้อมูลจากเอกสารต้นฉบับ ถัดไปจะเป็นตัวโมเด็มภายในนะคะ ที่มีหน้าที่แปลงข้อมูลเป็นสัญญาณโทรศัพท์ และถ้าหากจะต้องการปริ้นด้วยเนี่ย ก็ต้องหนีไม่พ้นเครื่อง print unit แน่นอน ที่มีหน้าที่ปริ้นเอกสารค่ะ ถัดไปหน่วยควบคุมหรือว่า Control Panel จะเป็นปุ่มกดหมายเลขโทรศัพท์ทางด้านหน้าจอค่ะ ถัดไปเป็นประเภทของเครื่องโทรสารนะคะ จะมีเป็นเครื่องแฟกซ์ Standalone เครื่องแฟกซ์โดยเฉพาะที่จะเน้นสแกน พิมพ์เอกสารผ่านสายโทรศัพท์เท่านั้นค่ะ ตัวแฟกซ์โมเด็มที่จะมีไว้ใช้เชื่อมต่อหรือว่าบวกกับพวกเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ที่ถ้ามีสายนี้แล้วก็สามารถใช้แทนเครื่องแฟกซ์ได้เลยค่ะ ถัดไปเป็นตัว Multifunction Printer หรือ เอ็ม เอส พี เครื่องพิมพ์อเนกประสงค์ที่รวมทั้งปรินเตอร์ สแกน และถ่ายเอกสารไว้ในเครื่องเดียวกัน ถัดไปเป็นอินเทอร์เน็ตแฟกซ์นะคะ จะเป็นส่วนที่ส่งผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่ต้องใช้สายโทรศัพท์นั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นประเภทของเครื่องโทรสาร อย่างแรกที่เราจะเห็นกันบ่อยๆตามร้านค้าต่างๆก็จะคือ เครื่องโทรสารแบบกระดาษม้วน ที่ใช้ความร้อนในการพิมพ์บนกระดาษ และกระดาษก็จะเปลี่ยนสีเมื่อโดนความร้อนทำให้เกิดภาพและข้อความค่ะ ลำดับที่สองก็เห็นบ่อยไม่แพ้กันค่ะ ที่จะเป็นเครื่องโทรสารแบบกระดาษระบบเลเซอร์ ใช้เทคโนโลยีในการพิมพ์บนกระดาษธรรมดา ให้งานพิมพ์ที่มีคุณภาพสูง คมชัด และทน ลำดับสุดท้าย เครื่องโทรสารแบบกระดาษระบบม้วน ฟิล์ม จะเป็นการใช้ความร้อนในการละลายหมึกจากฟิล์มลงบนกระดาษธรรมดา ให้งานที่มีคุณภาพดีกว่าเครื่องโทรสารแบบกระดาษม้วนค่ะ ถัดไปจะเป็นกระบวนการทำงานของเครื่องโทรสารทั้ง สี่ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สแกนต้นฉบับหรือ scanning ผู้ใช้เอกสารจะต้องวางเอกสารไว้บนเครื่องแฟกซ์ ตัวสแกนก็จะอ่านข้อมูลจากกระดาษทีละบรรทัด ข้อมูลจะถูกส่งเป็นสัญญาณดิจิตัลหรือสัญญาณไฟฟ้า ข้อมูลจะถูกบีบอัดเพื่อลดขนาด และส่งได้เร็วขึ้น ขั้นตอนที่สอง แปลงและส่งข้อมูลหรือ Transmission เครื่องแฟกซ์ต้นทางที่มีโมเด็มภายใน ที่สามารถแปลงข้อมูลดิจิทัลให้เป็นสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณก็จะถูกส่งผ่านสายโทรศัพท์ไปยังเครื่องหมายปลายทาง ขณะส่งข้อมูล เครื่องแฟกซ์ทั้งสองฝ่ายก็จะจับคู่กัน แต่ต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันเท่านั้นนะคะ ถึงจะเข้าใจกันได้ สาม การรับสัญญาณ เครื่องแฟกซ์ปลายทาง รับสัญญาณโทรศัพท์โมเด็มในเครื่องปลายทาง จะต้องทำหน้าที่ถอดรหัสสัญญาณ กลับมาเป็นข้อมูลทางดิจิทัล จากนั้นเรียงลำดับข้อมูลให้กลับมาเป็นรูปภาพหรือข้อความเหมือนดั่งต้นฉบับค่ะ สี่ การพิมพ์ออกมา เครื่องแฟกซ์ปลายทางจะพิมพ์ข้อมูลที่ได้รับออกมาเป็นกระดาษสำเนา ระบบการพิมพ์จะขึ้นอยู่กับเครื่องแฟกซ์แต่ละชนิดด้วยนะคะ ถัดไปจะเป็นการสรุปการทำงานแล้วค่ะ คือทางต้นทางก็คือจะเป็นตัวกระดาษ และเริ่มทำการสแกน ถัดไปก็จะเปลี่ยนเป็นข้อมูลทางดิจิตอล และโมเด็มภายในก็จะเปลี่ยนเป็นสัญญาณโทรศัพท์ และระหว่างการส่งสัญญาณโทรศัพท์ก็จะผ่านสายโทรศัพท์เพื่อไปยังหมายเลขปลายทาง และทางปลายทางนะคะ ก็จะเป็นการพิมพ์หรือได้รับก็ได้ โมเด็มจะถอดรหัสและแปลงกลับเป็นข้อมูลทางดิจิทัล และเครื่องพิมพ์ก็จะพิมพ์ออกมาเป็นสำเนาเอกสารต่างๆ นั่นเองค่ะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีได้พัฒนาไปสู่แฟกซ์ออนไลน์ ซึ่งเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมมากขึ้น โดยยังคงเลขหมายแฟกซ์แบบเดิม แต่ทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต ก็จะเป็นการส่งผู้ใช้ส่งเอกสารเป็นไฟล์ดิจิตอลผ่านอีเมลหรือแอปพลิเคชัน บริการออนไลน์ จะเปลี่ยนแปลงไฟล์และส่งต่อผ่านเครือข่ายโทรศัพท์ไปยังเครื่องแฟกซ์ปลายทาง การรับก็จะเป็นแฟกซ์ที่ได้ถูกแปลงไฟล์เป็นไฟล์ดิจิตอลก็จะถูกส่งเข้ามาสู่อีเมลของผู้รับ ข้อดีก็คือการลดการใช้กระดาษ ลดต้นทุน ค่าบำรุงรักษาเครื่อง และสามารถที่จะส่งและรับแฟกซ์ได้ทุกที่ผ่านสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ประโยชน์และความสำคัญในปัจจุบันนะคะ แม้ว่าอีเมลและบริการคลาวด์จะได้รับความนิยม แต่เครื่องแฟกซ์ก็ยังคงมีความสำคัญอยู่ในบางอุตสาหกรรม โดยเฉพาะด้านกฎหมายและการเงิน ให้หลักฐานที่เชื่อถือได้ รวมรายงานยืนยันการส่ง ซึ่งจำเป็นสำหรับเอกสารทางกฎหมาย ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ถือเป็นช่องทางที่ปลอดภัยและสอดคล้องกับข้อกำหนดความเป็นส่วนตัวของข้อมูลผู้ป่วย ด้านความมั่นคง การส่งผ่านสายโทรศัพท์แบบจุดต่อจุด มีความเสี่ยงต่อการถูกแฮ็กหรือไวรัสต่ำกว่า หรือการทำงานในพื้นที่ที่ห่างไกล ก็สามารถทำงานได้ด้วย
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับความรู้ว่า fax machine ทำงานยังไง แล้วน้องเป็นมายังไง ก็ถ้าพูดจาไม่รู้เรื่องไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์สั่งงานแบบเร่งหนูมาก หนูตกใจมากๆ และคลิปนี้หนูก็ตั้งใจทำให้อาจารย์เลยนะคะ ก็หวังว่าอาจารย์จะชอบนะ ก็ขอแบบคะแนนเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย